ยวไหมคะอาจารย์
อ่าเป็นคนพากย์เลย
โอ้ยเป็นคนพากย์เลยเหรอคะโอ้โหวันนี้เราได้มาสัมผัสใกล้ชิดกับนักพากย์เรือด้วยนะคะแล้วก็นอกจากแข่งเรือ
ใช่ ครับ ครับ
บึงสีไฟแห่งนี้ยังถือว่าเป็นห้องรับแขกของคนพิจิตรไปแล้ว
ใช่
<laughs> มาบ่อยไหมคะ
โอ้ยมาแทบทุกวันเลย
มาแทบทุกวัน
อ่า ก็ถือว่ามาทานข้าวเย็นในช่วงกลางวันด้วย
อ๋อหลงไหลมนต์เสน่ห์ของคนพิจิตรไปแล้วนะคะโดยเฉพาะบึงสีไฟใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเคค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะท่านรองธนิภูมิถาวรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็จะได้เดินทางมาถึงเนาะแล้วก็ยินดีต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านที่เดินทางมาถึงนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าสำนักงานจังหวัดพิจิตรนะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรนะคะท่านอุตุ
ครับ ครับ อ่า
<laughs> เมื่อกี้ท่านอุตุบอกว่ามาไม่ถึงหรอกมันอยู่แค่บึงนาล้าง
ว่า เดี๋ยวรอลุ้นแล้ว
เราให้กำลังใจซึ่งกันและกัน <laughs> ท่านอุตุอยู่ไหนไม่รู้นะ แล้วก็ยังจะมีท่านวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะผู้แทนจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรนะคะโดยเฉพาะขาอ๋อมาแล้วนะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะตอนนี้ท่านส่งซิกมาแล้วนะคะว่าท่านรองธนิภูมิถาวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ครับ
มาละมาละท่านมาละ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดกันค่ะ
ใช่เดี๋ยวเราจะเปิดอย่างเป็นทางการนี่ครับ ไม่เกินห้านาทีนะครับเนาะ
ไม่เกินห้านาทีเพราะเราจะต้องหนีคลื่น
อ่า เพราะเรามีเรือคู่พิเศษด้วย
มีคู่พิเศษด้วยมาจากจังหวัดอะไรคะ
อ่า เป็นทีมจากอุตรดิตถ์เป็นเยาวชนอ่าสาวๆทั้งนั้นเลย
สาวๆทางนั้นเลย สวยไหมคะ <laughs> เออจากจังหวัดอุตรดิตถ์
ไม่ต้องนั่งไม่นั่งข้างนั่งพักละ
อันไหนคะ
<laughs> มาละท่าน
โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเปิดเลยนะคะ โอเคเรือร้อยลำออกมาเลยค่ะตอนนี้พวกเราพร้อมแล้วนะคะเพราะว่าท่านรองกลัวในเรื่องของความปลอดภัยนะคะในเรื่องของลุ่มน้ำนะคะในบึงสีไฟเนาะเริ่มเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
เราไม่ต้องนั่งพักแล้ว เข้าเขามา กล้องตอนนั้นไปเลยนะจานเอากล้องตอนนั้นไปเลยนะ
น่าจะ
กล้องตอนนั้นไปเลย
ให้ดูก่อนหนึ่งคู่นะครับเนาะ แล้ว
ให้เรือทุกลำขยับเข้ามาชิดฝั่งใช่ไหมคะ
นิดอ่านิดนึงเนาะ
โอเคเรือทุกลำขยับเข้ามาชิดฝั่งเลยค่ะเรือทุกลำที่ลอยอยู่บริเวณริมขอบ จะปล่อยคู่พิเศษก่อนนะคะทีมงานผู้จัดบอกว่าจะปล่อยคู่พิเศษก่อนนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะเซตหน้างานเลยค่ะทีมงานนะ
อ่า ครับเป็น
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ คู่พิเศษจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ขออนุญาตประกาศผลการตัดสินขออนุญาตประกาศผลการตัดสินครับ
สมศักดิ์ศรีมากๆ
เอาประกาศผลการตัดสินครับเรือที่ชนะคู่พิเศษได้แก่เรือที่อยู่ในร่องน้ำน้ำน้ำเลย จันทจรชนะครับ
กับการพัฒนาการท่องเที่ยวและกีฬามาอย่างต่อเนื่องนั้น สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นหน่วยงานปฏิบัติหน้าที่ตัวแทนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในส่วนภูมิภาคจังหวัดพิจิตรมีหน้าที่รับผิดชอบการส่งเสริมพัฒนาด้านการท่องเที่ยว กีฬาและนันทนาการ เชื่อมโยงบูรณาการและประสานความร่วมมือหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬาเชิงสร้างสรรค์นี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์สรุปได้สำคัญ สาม ประการกล่าวคือ หนึ่ง เพื่อบูรณาการการดำเนินการจากทุกภาคส่วน กระตุ้นการท่องเที่ยว
อ่า
กำลังมา
ตอนนี้มีนิดๆลมเบาๆเนาะภาวนาภาวนาอย่าถึงพิจิตรเลย
ครับ ใช่กลัวเรื่องเดียวเรื่องลมเนี่ยแหละเนาะ
ค่ะค่ะก่อนอื่นเราแนะนำตัวกันก่อนไหมนะคะพี่อ้อนะคะนฤมลคุ้มเกตหัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยวสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพิจิตรค่ะ
อย่างที่ ครับ ครับระบบนายประดิษฐ์รัศมีนะครับนวัตกรรมครูประจำที่ที่ใหม่และบ้านเดิม
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะวันนี้เรารับหน้าที่เป็นพิธีกรก่อนที่จะเข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งท่านรองธลิตภูมิถาวรนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรจะได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นพิธีเปิดชื่อโครงการของเราชื่อว่าอะไรคะอาจารย์
ก็ก็ถือว่าเป็น
ยาวนิดนึง
<laughs> ก็ถือว่าเป็นโครงการให้สนับสนุนให้เยาวชนเนาะนะครับก็เป็นโครงการการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับด้านการท่องเที่ยวนะครับให้เกิดการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่นะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวเยาวชนเจ็ดฝีพายนั่นเองนะครับ
ใช่ ค่ะเพราะว่าจังหวัดพิจิตรของเราซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญนะคะนั่นก็คือการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะคะชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่บริเวณวัดท่าหลวงพระรามหลวงซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนกันยายน
อ๋อจะได้เอาใบพายเนี่ยตามหลักจริงๆเนี่ยอย่าไปเกาะกันแล้วมันจะดึงกันล่ม อ่า ให้เอาใบพายจุ่มน้ำแปะน้ำไว้เชื่อนี่เชื่อนี่โอ้โหนี่ฝีพายตั้งสามสิบล้านไป
เออ เออมัน
เคยพายเรือมา
เออ
เอาใบพาย
สี่สี่ลำนี้นะครับ ดู
แช่
เอา
แบบสี่ลำนี้
น้ำไหม
เอาใบพายแตะน้ำไว้สองข้างอย่าเอามาอย่าเอาขึ้นบนเรืออ่าใบพายเนี่ยมันจะช่วยกันโคลงกันคลื่นอ่า
เออแช่ไว้เออ
อันนั้นน่ะอ่ะพวกพวก
เด็ก
เอาใบพายแตะ
นั้นอ่ะ
ๆนั่นอยู่
น้ำไว้มันได้
พวกนั้นอ่ะเป็น
เลยเนาะเออ
ประโยชน์
พวกนั้นอ่ะเป็นอยู่
นั่นอยู่เลยเออ
บางคนจะเห็นทุกคืนมา
เฉย
เออแช่เลยเอออยู่เลย
เยอะใบพายยกหลบ เอาไปไว้บนเรือ
<laughs> อยู่
ไม่ใช่นะ
เด็กใหม่ๆไม่ค่อยจะรู้
เออลาน้ำไว้เขาเรียกว่าแตะน้ำ
ๆใช่
ถ้าเก่าๆจะ
ไว้
เนี่ยพวกเก่าแบบไม่ไม่
รู้เนาะ เออเก่า
มันจะช่วย
ขยับเลยอ่ะ
เขาไม่ขยับมันมีพวกเคงกันหมดเลย
พยุง กันคลื่น
เด็กๆยังไม่มี
ครับดูตัวอย่างสี่
นะเนี่ย
ประสบการณ์
ลำนี้ไว้นะครับ
หมวกส้มหมวกส้มก็
เออก็อยู่
ทุกทีมนะครับทุก
เก๋า
เลยเนาะ
ทีมดู
อันนี้ก็
เอออยู่
ดูตัวอย่าง
แบบ
เลย
สี่ลำนี้ไว้
เฉยๆเลยแต่ถ้า
อ่า
นะครับ
เด็กใหม่ต้องแบบ
ตัวอย่างดีๆที่มีให้
พายขยับอยู่
ไป
ดูเราก็
ตลอด
ขยับหนีหมด
ดูไว้ว่าหลักเขาเรียกว่าหลักพลศาสตร์
กลัวแล้วที่จะมีคนเด็กน้อยแล้วเนี่ย
นะหลัก
ใช่ใช่
เด็กน้อยหัวเรือเนี่ย
พลศาสตร์มันเป็นอย่างนั้น
เยาวชนเด็กน้อยเนี่ยอายุก็อืม
เนาะเนาะ
น่าตื่นแล้วแหละชูชีพมันก็ไม่มีน่ากลัวเนี่ย
พวกเก่าๆเรือเฉย
เอออยู่เฉยเลยเออไม่ขยับเลยเก่าๆนั่นเลย นั่นแหละฝีมือเก่าเนี่ย <laughs> รุ่นพี่ เขานิ่ง นั่นแหละเขาจอดนิ่งเลย พยุงไว้อยู่อ่ะ ทำช่องอะไรเปล่าครับ
ไม่ได้ทำค่ะ
ทำทำยูทูบอยู่
อ๋อทำช่องอะไรคะ
ทำแอดพนาชาแนลทำยูทูบครับผม
อ่า
พอได้ค่าโทรศัพท์อยู่เดือนเดือน
อะไรคะ
ค่าเน็ตเดือนละสี่สห้าพันขยันหางานป้อนบริษัท สองสามลำนั่นเด็กไม่กล้าออกเลยพวกเนี้ย เดี๋ยวให้เด็กๆกันหมุนเรือตรงนี้เลยง่ายดิ <laughs> คนโตเข้ามาแทรกเนาะ คนโตเก่งหน่อย
โตต้องอยู่ข้าง โตต้องอยู่ข้างนอก
อืมเนาะมันมันกันหน่อยเนาะ
กบ
วัดยางไฟเกลือได้ไงพระองค์ หลวงพ่อเงิน นะ หลวงชื่อช่วงหลวงพ่อเงิน วัดยางไฟเกลือก็เป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัย นี่ถือโอกาสคุยเรื่องงานท่องเที่ยวของจังหวัดพิจิตรไปด้วยถ้ามีวัดท่าบัวทองจักรีอะไรไหมของอะไรมี
โอ้กระจายสวยจังเลย น้ำมันเข้าหรือไง
จะให้ไปเที่ยวมีสถาปัตยกรรมมีกุฏิทรงไทย
น้ำออกกันตลอดเลย น้ำมันกระเพื่อมเข้าเนาะ
อะไรไหม
ใช่น้ำมันกระเพื่อมไง
เจ้าว่า
เออ
เออมีมีอะไรนะ
ลมมันแรงนะ
ยังไม่มีอะไรหาโยม
ลมมันแรงเลยน้ำกระเพื่อม นะผู้หญิงทั้งนั้นทั้งโน้นเออเป็นห่วงน้องๆผู้หญิงเนาะ
หาปัจจัยโยม
แล้วไม่มีชูชีพกันเลย
รอรอนะ
ใช
เออออกไปนี่
อบต
่
มีติดเรือทุกตัว
ผมรู้ ตรงนี้ ไปนู่นแล้วเรือพ่อขาดใจ
ดี เออน่าจะชูชีพใส่
นี่เจ้าวาดวัดท่าบ่อทองเจ้าคณะ
ว่ายน้ำกันเป็นหมดมั้ง
เจ้าคณะตำบลเนาะอ่าพ่อเนี่ยเป็นเจ้าคณะตำบลนะ
ตัว ลมแรง
ท่าน พระครูศรีรัตนวิเชียรถ้าเกิดมีพระราชทินนามเมื่อไหร่แจ้งให้ผมทราบเลยนะเดี๋ยวผมก็จะติดในเรื่องเก่าอยู่ นะ ยังไม่ได้เป็นราชาคณะนะอ้าวเดี๋ยวพวกขึ้นราชาคณะเมื่อไหร่ก็บอกกัน ในฐานะเราก็ศิษย์อยู่วัดวงกลม <laughs> จุดปล่อยโน้นอ่ะให้ช่วยพยุงเรือที่จะทำการเปิดนะเพราะว่าเขาอยู่กลางน้ำลึก แล้วก็เป็นทีมสตรีต่างจังหวัดน่าจะเยอะเลยจากปทุมธานี ส่วนจันทร์ขจรล่องน้ำน้ำเงินนี่บริษัทออกแบบสถาปัตยกรรม แหมงานฝีมือเลยนะเขามาสถาปัตย์เนี่ย เรามีกี่กี่ลำครับเรือกู้ภัยมีกี่ลำครับ
มาหมดเถอะเออนั่นแหละปลอดภัยไว้ก่อนลมแรงอย่างนี้
อ๋อเราเขาเรือกู้ภัยก็ระแวงเรือที่อยู่กลางลำน้ำ
อืม
เป็นผู้หญิงทั้งหมดเลย อ่าเรือกู้ภัยเข้าไปให้เขาเกาะไว้หน่อยที่จุดปล่อย
อืม
อ่าอันนี้เขาอยู่ใกล้ใกล้ ไอ้หนูไอ้พายมาอยู่ใกล้ๆลิงไว้ เข้าใกล้ลิงไว้ให้ดีที่สุด
มันไม่มีชูชีพเลย
นะ เรือร่วมพิธีเปิดเนี่ยมาอยู่ใกล้ลิงให้มากที่สุด
เอ้ยเอ้ย
ตามลมมาตามลมมาลูก
แม่เออนั่นไม่ตกใจนะ
พัดให้ลม ครับขณะนี้ท่านประธานกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้ว ก็คู่ที่จะได้รับเกียรติเป็นคู่เปิดสนามหรือว่าโชว์ฝีมือจะเป็นทีมงานล่องน้ำแดงของคอนซี่จากบริษัทคอนซี่ประเทศไทย นะ ให้เกียรติทีมงานของเจ๊พรมาพายเจ๊พรนี่คนเลือดเนื้อปทุมธานี ใครอะ อ้อ
วัดพุทธไทย
พยายามตั้งลำเรือไว้อย่างนี้แหละครับเขาเรียก
ลมมันจะตีไปทางด้านโน้น
ก็เข้าใจอยู่ว่า control ยากหน่อยนี่เลยผมพูดไว้ไม่ไม่ได้ผิดเลยว่ามันจะเหมือนเขื่อนระบำผมก็กลัวตรงนี้นะ กลัวตรงนี้อยู่
ครับพยายามคัดเรือมาด้านนี้ครับด้านด้านทีมคนภาคนะครับ
ก็ตั้งลำเรือแบบนี้เขาเรียกว่ามันก็รอดจากคลื่นนะแต่ถ้าตอนแข่งก็จะ
นักกีฬาเยาวชนทั่วประเทศไทย วันนี้นะครับมาจากหลายจังหวัดด้วยกันนะครับ ร่วมทำการแข่งขันไปแล้ว สู่ในรอบคัดไปกสามกสี่ นะครับ เดี๋ยวหลังจากพิธีเปิดแล้ว เราก็จะสู่ในรอบ
ตัดหลายๆคลิปนะอย่าตัดคลิปเดียว
ตัดเชือกและก็รอบชิง
ตัดบ้าง ตัดต่ออีกทีนึง
นะครับวันนี้เราได้ชมกันตลอดนะครับ
เดี๋ยวคอยตั้งลำใหม่
เอ่อไมค์ตัวผู้ผิดพลาดหรือเปล่าครับ การลมพัดครับดังอยู่
ไอ้ไมค์ตัวนี้ไม่ติดนะ เครื่องเครื่องเสียงดูไมค์อีกตัวนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรือออกมาเที่ยวแรก ครบไหมครับสิบหกทีมครบไหมครับ จุดปล่อยทราบตามนี้นะครับจุดปล่อยนะครับ นั่งประจำที่แล้วก็จะได้ชมเที่ยวแรกก่อนนะครับ ชมเที่ยวแรกก่อนนะครับเรือคู่พิเศษเที่ยวแรกพายมาเสร็จนะครับเราก็จะเริ่มพิธีเปิด นะครับหลังจากที่ท่านประธานทำพิธีเปิดเสร็จแล้ว เราก็จะได้ชมเที่ยว กับไต่น้ำนะครับของเรือคู่ ครับค่อยๆตีไปไปแล้วอย่าเข้ามาชิดฝั่งมากนะครับอย่าเข้ามาชิดฝั่งมาก ครบไหมครับ ยังขาดทีมไหนครับช่วยแจ้งด้วยนะครับ ต้องนับให้ได้สิบหกทีมนะครับ กิจเป็นสุภาก็ได้มอบหมายให้ท่านรองสิงหราชวงศ์ตะเกียบนะครับมาร่วม ดำเนินการนะครับแล้วก็ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์จากวัดท่าบัวทองนะครับวันนี้ท่านเดินทางมาด้วย ครับถูกต้องครับ นะครับตั้งแบบนี้ถูกต้องนะครับเออเพราะว่ามันน่าจะง่ายอยู่เนาะ เออพยายามตีใบออกไว้อย่าให้อย่าเข้ามาชิดหลิ่งมากอ่ะ เออเพราะลมมันตีมานี้อย่าอย่าอย่าเข้ามาชิดหลิ่งเยอะ นะครับ ตั้งลำไว้ลูกตั้งลำไว้ พิษณุโลก ลำพูนอุตรดิตถ์นะครับ นะครับตามนี้นะครับ เข้าตามนี้เลย จากข้างหลังมาครับ ทีมที่อยู่ด้านหลังนะครับทีมที่อยู่ด้านหน้า ลงมาเลยครับลงมาเลย นี่นะครับตั้งลำแบบนี้ถูกต้องครับเป็นภาพที่สวยงาม
เดี๋ยวให้คณะกรรมการได้เช็คชื่อแล้วเนาะ
ครับเริ่มเช็คแล้วนะครับเริ่มเช็คตั้งลำไม่ถูกต้องนะครับ นะครับตั้งลำไว้และเช็คชื่อ ตีใบมาครับลูกตีใบมา นี่นะครับก็คือ เป็นเยาวชนที่พายเรือเป็นนะครับนี่นะครับทุกจังหวัดที่มาหกจังหวัด นะครับ ครับทุกทีมครับขออนุญาตให้ลงเรือเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ไวครับไวครับเพราะเดี๋ยวจะจัดรูปแบบของการตั้งลำเรือด้วย นะครับเดี๋ยวเราจะจัดรูปแบบของการตั้งลำเรือเพื่อเป็นภาพที่สวยงามนะครับเป็นภาพที่สวยงามนะครับ
นาวา พูดง่ายๆน้องพร หรือว่าณัฐธิดา เจริญสุขคนปทุมธานี
สนามนี่สวยจริงๆเลยนะพูดถึงอ่ะ
นะ อยู่ในวุ่นวายนาวาหรือให้การสนับสนุน
เพราะมันตากเรือเงี้ยสวยมากเลย
ของเรือวุ่นวายนาวาของเอกชาติตะเคียน
ตากเรือสวยมากเลย
ใช่
นี่มา
สนามเนี่ย
วัดการก็มานะครับรู้สึกว่าจะได้ติดอันดับหนึ่งในสี่อยู่แล้วแหละ
อ่า
เรือสวรรค์เจริญสุขนาวา
สวยสวยสนามเนี่ย
เจริญสุขบ้านไร่ครับนะบ้านไร่ หลวงพ่อขวัญปวโรนั่นแหละครับวัดบ้านไร่พี่สนั่นลายชโด
ครับ
วัดบ้านไร่ จะดูแลกันอยู่
แต่ดีกรีนั้นวุ่นวายนาวานั้นแต่ได้เปรียบครับ
ส่วนใหญ่
ในเรื่องของประสบการณ์
ส่วนใหญ่ตัวเรือแถวๆนี้ก็จะเป็นเรือช่างยอดออก ส่วนใหญ่แถวแถวย่านบางพลีเขาจะนิยมใช้ตัวเรือของช่างยอดหรือว่าไอ้เรื่องสุดยอดนาวาหนึ่งในกรรมการชมรมเรือหลีกห้าสนามของจังหวัดพิจิตรเอาแล้วว่าโดยมุมหลีกจัดทั่วประเทศไทยแต่ว่าตอนนี้เราจะจัดอยู่ในเขตจังหวัดพิจิตรก่อนในสนามแรกก็ที่ยังไม่เดือวันที่สิบแปดแต่เที่ยวนี้ดูเทพชลทองอัดกันเจริญสุขนาวาคู่ขี้สูสีกันนะครับพี่น้องเอาละครับดูสมาธินี้เทพชลทองตี
สูสีกันแล้วเนี่ย สูสีกันแล้วนะคู่เนี้ย ต้องแบบนี้มันนะครับมัน
จะชนได้ไม่ได้
โอ้โหสูสีกันวะ โอ้โหแดงได้วะ
สุดท้าย
แดงได้แดงได้
ไทยจะไม่วุ่นวาย
แดงได้แดงได้แดงได้เยอะเลย
จะเอาไอ้เจริญสุขไม่ไรติดลูกตู้หันหลวงขวัญมาติดที่มาแล้วก็ วุ่นวายนาวาก็หนี
เข้าเส้นชัย ครับกรรมการตัดสินครับแดงครับชโลธร วุ่นวายนาวาครับเป็นเรือชนะครับ
ณจุดนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร
ที่สามสิบเอ็ดกรรมการประกาศธงสั่งปล่อยออกมาแล้วเว้ยเอาเอาแล้วเว้ยใครจะตกตะลึงในบึงสีไฟใครจะตกตะลึงในบึงสีไฟใครจะเป็นจุดกินกินเจียบจานกินจานจานจัดจานในย่านนี้เดี๋ยวก็รู้ครับเฮียแสงจีแดงเฮียแสงที่น้ำเงินแดงนั่นก็คือพญาพิชัยเจ้าพญาพิชัยส่วนน้ำเงินก็คือสาวจำปีจากสุโขทัยจากบางพระสุโขทัยนี่ของยอดโลกผมก็กำลังแข่งขันด้วยลูกพญาพิชัยลูกพญาพิชัยอัดบอกขึ้นมาบอกขึ้นมาทันหรือไม่ทัน
เอาเลยครับดูซิว่าทันไม่ทันไม่รู้ในเมื่อลงน้ำสีมือสาวจำปีจะเหลี่ยมเล็บจะเหลี่ยมเล็บมันก็คือสาวจำปีลูกพญาพิชัยตี
ลมอย่ามานะชนะอยู่น้ำเงิน
ทันหรือ
โอ้แต่มันเป็นจานที่แล้ว
ไปที่ที่ที่
โอ้ ลมมันตี โอ้ลมมันตีเปิดแดงชนะเหรอ
จะแซงพญาพิชัยจะแซง
ตีเลือด
จะแซง
โอ้โห
จะแซงเข้าเส้นชัย
มันละ ใครชนะเอาเนี่ย
ขอบคุณครับ
น้ำเงินอยู่มั้ง
นักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
เจ็บแล้วเนี่ย
ครับขออนุญาตตัดสินครับลองน้ำ
น้ำเงิน
น้ำเงินครับสาวจำปีสุโขทัยครับสาวจำปีสุโขทัยเป็นเรือชนะครับ
เออ
ต้องดูว่าคู่นี้นี่
นี่
อ่า
หัว
ครับ
ดูดูที่ได้ยุคยุ ใครมาดูที่ถอนทองเลยใครเขามาโชว์แล้วเต็มหมดนี่มาก่อนอยู่ว่าไปไหนตี
ปล่อยแล้วครับไม่พากแล้ว
พายตัดเชือกกันที่ฐานที่ตีในสายดู
เอาละครับดูซิว่าเที่ยวนี้จะหมดไม่หมดหมดไม่หมดไม่รู้ครับแต่ว่าล่องน้ำสีแดงครับเทพประสิทธิ์สิงห์รณกิจจะพายหนีจะหนีรอดไม่รอดหนีพ้นไม่พ้นหนีรอดไม่รอดหนีพ้นไม่พ้น
โอ้หนีว่ะ
ชนะไปเต้
หนีอ่ะแดงนำว่ะหนีได้ว่ะ
เทพมันติดจะตีได้เพลงแต่ไปไปมาอัชลาจี้มามาฮีอัชลาจี้มาอัชลาจี้มาอัชลาจี้มาเข้าเส้นชัย
เออ เออ อัคราชนะว่ะ แดงก็ได้แน่
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
แดงได้ไปจี้แซงตะกี้เนี่ย
ผลการตัดสิน ไหน เขายกหรือยังเรามองไม่เห็น
เอา เอา เอามองไม่เห็นอีกเอา
ครับตัดสินครับแดงครับ
แดง
เทพประสิทธิ์สิงห์รณกิจครับ
คืออย่างนี้พี่น้องเรือล่องน้ำน้ำเงินถ้าเที่ยวไหนที่จังหวะลมมันแรงเนี่ยโอกาสเสียเปรียบนะครูบัณฑิตนะ
<laughs> มองไม่เห็นอีก มันลม
บางที
ใช่
ตี
เรามองอันนี้เราไม่ได้แช่งไม่